ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้จะมารีวิว มีดกรีดมะพร้าวบอนไซเด้อครับ ที่นี่ผมสั่งแล้วเพิ่งมา แต่ผมก็สิทดลองกรีดให้เบิ่งจักนิดจักหน่อยครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งต้นนี้ผมเลี้ยงดินไว้ อาทิตย์กว่าๆก็พอกรีดแล้วครับ แต่ว่ารากบ่ทันปานใดดอก แต่ว่าไอ้ยอดพอกรีดแล้วแตกออกเองแล้วครับนี่ สังเกตได้ง่ายครับ แตกออก แตกออกจากตรงนี้ครับ เขาดันหลายครับ แตกออก พอดีผมก็สิมาให้เบิ่งมีดกรีดมะพร้าวของผม แล้วก็สิกรีดให้เบิ่งนำจักเล็กน้อยครับ อ่ะ มาเบิ่งเด้อ สั่งมาจากไอ้ลาซาด้าครับ ที่นี่มัน ผมมาเบิ่งแล้วว่า ที่แรกว่าสิบ่สั่งมาให้สิ้นเปลืองดอก แต่ที่นี่ว่าคัตเตอร์น่ะ มันก็เข้ากับหน้างานบ่ค่อยได้นำ คัตเตอร์มันก็เข้ากับหน้างานบ่ค่อยได้ ในเมื่อสั่งก็ราคาส่ำนี้หนึ่ง บ่ได้แพงปานใด 100 ครับ เทิงค่าส่งพร้อมได้ 100 ครับ เป็นมีดผ่าตัดคุณหมอครับ นี่ผมใช้แบบเก่าครับ แบบเก่าเป็นแบบนี้ครับ ที่ผมใช้ครับนี่ เป็นแบบนี้ครับ แบบเก่าที่ผมใช้ ทีนี้ผมจะมาให้เบิ่งแบบใหม่ แบบใหม่ผมก็บ่เคยเห็นคือกัน เห็นแต่ในรูป ผมก็เลยลองสั่งเบิ่ง สิออกมารูปแบบใด แล้วผมก็สิกรีดให้เบิ่งพร้อมว่าเป็นจั่งใด ทีนี้ลักษณะของมีดนี่ เป็นมีดผ่าตัดคุณหมอเด้ มีดตัวนี้เป็นลักษณะมีดผ่าตัดคุณหมอครับ ที่คุณหมอใช้ผ่าตัดในโรงพยาบาลนะครับผม ที่ผมสั่งมาตัวนี้ เป็นมีดผ่าตัดของคุณหมอในโรงพยาบาลเลย แล้วมันก็แถมใบให้ห้าใบหรือ 10 ใบเนี่ย ติดมาพร้อม แถมมาให้ใช้พร้อมครับ ใบหนึ่งก็ใช้ได้โดนครับ ใช้ได้โดนเติบใบหนึ่ง ที่นี่สิสั่งแต่ใบมา มันก็บ่แม่นนะมั้ง ซั่นดอก เลยเอาต้องสั่งเทิงด้ามมา ก็บ่ได้แพงปานใดนะ ความหมาย ที่ห่ออยู่นี่ นี่ หนึ่งห่อต่อหนึ่งใบครับ นี่ครับ ใบทั้งหมดครับ เพื่อนๆ ใบหนึ่งก็กรีดได้หลายต้นหลายลูกครับ มีดเป็นลักษณะด้ามมีดเป็นแบนๆยาวๆครับ เป็นแบนยาวๆ เดี๋ยวผมสิลอง ผมก็บ่ทันเคยใช้คือกันแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบเบิ่งครับ โอ้ คมแฮงครับ คมหลาย นี่ครับ มีดครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ผมคิดว่าจะต้องคมน่าดูเลยล่ะครับ การประกอบผมบ่ทันฮู้เด้อ อ๋อฮู้แล้วครับ ที่นี่ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับ เอาเข้าแต่ด้านบนครับ แล้วดันลงไปให้สุดด้านล่างครับ นี่ครับ บ่หลุดครับสิล็อกโดยอัตโนมัติครับ คมครับคมสุดยอดเลยครับ อย่าให้พลาดได้เป็นอันขาดเด้อครับเด้อ คมแหลมสุดยอดนี่ประกอบเสร็จแล้วครับ ผมจะมาลองต้นนี้เลยครับ ผมเลี้ยงดินไว้ครับประมาณอาทิตย์กว่าต้นนี้ ได้เวลากรีดพอดีก็สิมา ลองมีดใหม่พอดีครับว่าสิจังไดแต่ว่าเรื่องคมแน่นอนครับ รูปทรงหุ่น มีดผ่าตัดคุณหมอในโรงพยาบาลครับ เริ่มได้แล้วครับ โอ้ว่างมีดน้อยเดียวครับ ขาดเลยรอบเดียวขาดเลยครับคมหลายครับ ครับ ดำๆเนี่ยผมจะไล่ออกเลยครับ ย่านเลยอย่างเดียวเพราะว่ามีดคม คมหลาย นี่ครับ รอบเดียว ครับ บ่ต้องซ้ำเลยครับเดี๋ยวบ่ต้องซ้ำเลยกรีดรอบเดียวผ่านเลย เอาเปลือกออกได้เลยครับ มีแต่ย่านเลยครับ รอบที่หนึ่งผ่านไปครับ ขยักที่สองครับผม เขาแตกไปทาแล้วเขา แรงดันของยอดเขาจะดันจนตัวนี้ฉีกอาจขาดออกเองเลยครับ สูตรเดิมครับคือต้องพา ตรงนี้เนี่ย ฉีกซอยครับ จะปลอดภัยได้ด้านการที่ เลยครับ นี่ครับเขาฉีกออกแล้วเขาก็ได้เห็นอย่างสีเลยครับนี่ อย่างสี โอ้โหคมอีหลียอมรับว่าคมอีหลีครับ นี่ครับเป็นรอบสอง ต้นนี้ว่าในเคยกรีดครับ นี่เพิ่งกรีดเป็นครั้งแรกครับ จากที่เลี้ยงไว้ โอ้พอใจแห้งมากครับมีดครับ อันนี้รอหนึ่งสองสามนี่ครับ สามแต่เขากรีดแนวลากลงมาได้ เขาก็ลากขึ้นครับเขาไม่ต้องไปเอาสูตรครับ อึ๊บ คือเก่าครับ พาเราฉีกครับ จะง่ายครับ เสี่ยงต่อการไปโดนครับ แข็งแล้วครับแข็ง จับได้พะเยอะได้จังซี่ ซอยจังซี่เลยครับ ลึกเขาเรื่อยบ่กล้าเอาแห้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็ ใจเย็นค่อยๆเฮ็ดเอาทั้งนี้รัดครับผม มีดโอเคอยู่แล้ว ใส่คัตเตอร์บางที่บางผู้อื่นเพิ่นก็อาจจะถนัดนะแต่ว่า ผมเราว่ามันใหญ่ผมมันเข้าหน้างานบ่ได้ผมก็เลยบ่ค่อยนั่นปานใด อันนี้รอบสุดท้ายครับรอบจำเป็นเลยล่ะครับเสียให้ ใบและยอดแท่งออกง่ายแล้วก็บานครับนี่เลยครับ วางมีดจังสีเลยครับ นี่ครับมันเป็นให้เราเห็นอยู่จังสีครับ ก็ค่อยวางครับซ้ำนี้ฮอดแล้วครับ นี่วาง คือเก่าครับ เพื่อว่าบ่เป็นการเสี่ยงต้องพาครับพายอดครับแล้วฉีกครับฉีกก่อน มือเฮาเนี่ยคอยดึงออกครับนี่ นี่ครับ นี่ เอาลงมาระดับหนึ่งครับ ยาวสุดครับยาวสุดหมองอ่อนครับ นี่แหละ เอาดึงมันก็ไปนำเลยเด้ ว่าเริ่มอ่อนแล้ว ถ้ามันใหญ่ เขาก็พาอีกครับให้น้อยเพื่อง่ายต่อการฉีกครับพาก็คือแท่งมีดเข้าไป ครับ นี่ครับ มาเบิ่งก่อนว่า นี่ก็แท่งมีดลงอีกครับ มาเบิ่งก่อนว่าผมจะเอาออกได้บ่ เพราะว่ามันก็ฮอดอีกสั้นหนึ่งแล้วเด้ แต่เอาออกได้ผมจะเอาออกครับตัวนี้ แต่ว่ามันเสี่ยงผมก็บ่จะเอาออก อาจจะกรีดเปิดให้ซื่อๆครับหรือจังไหนผมเบิ่งก่อนเด้อ ผมว่าน่าจะเอาออกครับ เอาออกเลยก็ได้ครับ นี่แหละมันเสียวตรงว่ามีดตรงมือต้องเบาที่สุด เพราะว่าฮอดแล้วเด้ ฮอดสำคัญแล้ว ถ้ามีดบ่คมเฮาสิออกแห้งดันแต่มีดบ่ไปนี่ ผมเคยดันแล้วครับตรงนี้ หักข้ามือเลยครับแทนที่สิขาดมองเฮากรีด ไปหักอยู่โค่นหมดแล้วครับ เพราะว่ามีดเฮาบ่คมเฮาเหมือนก็จะดึงว่ามันเหมือนจะเป็นลักษณะเฮาจะดึงให้ขาดนะครับ แต่บ่ขาดครับไปหักอยู่โค่นบาดนี้ นี่ครับ นี่ ที่นี่เสร็จขั้นตอนนี้ อันนึงนี่บ่เป็นหยัง อันนี้ผมจะผ่าไว้จังซี่ครับ นี่ นี่ครับ กรีดไว้ พอนั้นแล้วเขาก็จะบานออกมาให้เฮาตัดได้โดยง่ายเลยล่ะ บ่ต้องระวังต้นเลย เขาสิออกมาเองเขา เขาสิไปเยอะออกมาเองเขาครับ ตัวนี้ก็กรีดไว้ครับ แต่ระวัง เอาให้แค่มีดนิดเดียว ให้มันเป็นแผลน้อยหนึ่ง ถ้าเขาเกิดจากการเป็นแผลเขาก็จะแตกแล้วก็ปลีออกเองเขาครับ ครับ เขาก็สิปลีออกเองเขา บ่ต้องไปนั่น อย่าฟ้าวให้ฮอดต้นใน เพราะว่าแรงดันเขาไม่มีแล้ว ที่นี่ต้นนี้นี่ ผมจะซอยน้อยหนึ่งครับ อ่ะ ว่าซอยไปน้อยหนึ่ง ผมจะซอยไปน้อยหนึ่งครับ ถ้ามีดบ่คมนี่คือแบบผมเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ย บ่ได้เลยเด้ครับ เขาก็สิไปจะดำ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ ออกมาแล้ว ออกแล้วครับ เขาก็สิดันมีดให้เข้า เขาก็พยายามสิเบิ่งมีดให้เข้าไปข้างใน แต่ว่าที่ไหนได้ เขาเผลอดันต้นจนอันนี้สู้บ่ได้ หักอะครับ หักก็มองเลยเหรอครับ นี่ครับ เสร็จขั้นตอนกรีดครั้งแรกสำหรับเปิดยอดแล้วก็มาให้เบิ่งมีดที่สั่งมาใหม่ครับ มีดผ่าตัดคุณหมอครับ ลักษณะนี้นะครับ คมหลายคมแฮงครับเพื่อนๆ เอาเนาะ ผู้ใดเพิ่นถนัดคัตเตอร์น้อยก็บ่ว่ากัน แต่ว่าใส่แบบนี้มันน้อยครับ เวลามันเข้าซอกเล็กๆน้อยๆ มันเข้าได้เบิดครับ ผมก็เลยอยากมารีวิวให้เบิ่ง ราคาบ่แพงครับ สั่งจากลาซาด้า 100 บาทถ้วนพร้อมค่าส่งครับ เอาเด้อ เพื่อเป็นแนวทาง ผู้ใดกำลังใส่คัตเตอร์สั้นหยังอยู่บ่สะดวกก็มองหามีดกรีดอยู่ก็นี่เลยนะครับ แนะนำเลย เพื่อเป็นแนวทาง ผู้ใดเบิ่งแล้วพอใจถืกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ